ประมาณปี 2517 เพลงหนี้กรรมของนักร้องลูกทุ่งภารตะอินเดียชื่อดัง สุวิทย์ สัจเทพได้รับความนิยมอย่างมาก และเมื่อคุณนันทาตันสัจจาสร้างหนังเรื่องเพลงรักบ้านนา โดยมีหม่อมเจ้าทิพยฉัตร ฉัตรชัยเป็นผู้กำกับการแสดง ก็มีนักร้องลูกทุ่งคนนี้แหละครับมาร่วมแสดงด้วย หนังเข้าฉายเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม ปี 2520 ครับ วันนี้จะย้อนอดีตไป 45 ปีครับ กลับไปดูผลงานการแสดงของคุณสุมิตร สัจเทพ
โอ้ที่อื่นก็ไม่วาง เจ๊ สวัสดีครับคุณคนสวย
ว่าชื่อเนี้ยว บ้านอยู่สวนหลังตลาด ปากยังเตียนี่แหละที่เขาว่าแกว่งปากหารองเท้า
ผิดกับสุมิตรนะเนี้ยวนะ สุมิตรยื่นปากหาความรัก
เร็วเข้าสุมิตรช่วยพี่ทวนด้วย
อย่างนี้สู้ตาย นี่ ตายจริงๆ
นึกถึงดอกเบี้ยสิลุกแล้วลุกขึ้นไปสู้เขา
ดอกเบี้ย
เรื่องของกฎหมาย ต้องจับทั้งสองฝ่ายมันถึงจะยุติธรรม นี่มันกฎหมู่เห็นชัดๆ
จะเอาไงครับคุณชิงชัยข้ามันคนบ้านนอก แถมยังจนซะด้วย สี่แผลก็ไปกับเขาด้วย
ด่าซะเลยไหมพี่ทวน
เฮ้ย เอาเลยฉันช่วยด้วยคนเดี๋ยว ดูท่าเขาก่อน
หยุดอยู่กับที่ทุกคนไม่งั้นไม่ยิงไส้แตกเลย
สี่แผล
ไม่ต้องพูดฉันพูดเอง
แต่ว่าสี่แผล
บอกว่าไม่ต้องพูด เราว่าตัวดีนะยุยงส่งเสริมกันดีนะ ไม่ดูตาม้าตาเรือซะบ้างเลยว่าได้ว่าเอา โตจะเป็นควายทุกคนละไม่มีความคิด เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยดีนักนะทั้งไทยทั้งแขก สุมิตรกับพลอยเป็นไปด้วย
ฉันเห็นใจพี่ทวนเขาน่ะ
เห็นใจเรื่องอะไรกัน
ก็เขาถูกทำลายน้ำใจ
ใครทำลายน้ำใจใคร
ก็เห็นอยู่ตามตาอยู่นั่นไง
เห็นอะไรฮะ
ก็สีไพรของไอ้หนุ่มชาวกรุงเยอะฉันอยู่ที่นั่น
โธ่เอ้ย เดี๋ยวแม่หัวเราะให้ฟันหัก หัวเราะอะไรกันอะขำอะไรกันนักหนา ฉันยังไม่ได้แบบหัวเราะสักหน่อย นี่พี่ทวน จะบอกอะไรให้ ไอ้หนุ่มชาวกรุงที่ว่านั่นน่ะเขาก็ไอ้ลูกบ้านเดียวกับเราเป็นลูกพี่ลูกน้องกับฉันและพี่ศรีไพร แล้วแฟนเขาก็ยืนอยู่ทนโท่นั่น
ใคร
ก็บุญเรือนนะสิ
ฮะ จริงเหรอสิแพร ฮะ
ก็จริงอะสิ
ทำไมไม่ติดประกาศเอาไว้ล่ะ
สำนวนนักนะเดี๋ยวฉันจะคิดบัญชีกับเรา อ้าวมารู้จักกันซะแล้ว <laughs> พี่สัจจานี่พี่ทวนพี่เมิน
สวัสดีฮะสวัสดี
สวัสดี
สุมิตร
สวัสดีฮะ
อ้วน
สวัสดี
หมอกแล้วก็ทอง
สวัสดี <laughs> ยินดีได้รู้จักฮะ <laughs> ขอโทษเด่นนะที่พวกฉันแสดงกริยาไม่เรียบร้อยอ่ะ อ๋อไม่เป็นไรฮะ สวยๆอย่างเงี้ยเป็นฉันฉันก็หวง <laughs> เราไปทางนู้นดีกว่านะบุญเรือน
เอาละทุกคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปจากที่นี่ได้แล้ว พูดไม่รู้เรื่องหรือไงเล่าปล่อยให้พี่ทวนกับพี่สาวฉันปรับความเข้าใจกัน ไปสิ
ไป สุภาพบุรุษ
นี่นะโอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสันติอย่าได้เบียดเบียนกันเลยไอ้เปรต
เดี๋ยว
ว่าง่าย
ว่าอะไร
เรื่องทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนะ
แล้วเรื่องทำไมสูงอีกฮะ
ฉันก็อยากจะแต่งงานกับเนียว แต่มีข้อแม้อย่างเดียว
ขอแม้อะไร
เนียวต้องเลิกกินหมู
เเนี่ย อ๋อเดี๋ยวร้องไห้ยีหลูของเสีย
เนียว
บอกมาแล้ว เรื่องจะอยู่กับหมูเรื่องจะอยู่กับใคร
อยู่กับโซมิ
เราเสียจะอยู่กับใครวะเสียอยู่กับใคร
อยู่กับหมูติเตีย
แต่กูไม่อยู่กูจะอยู่กับควาย ไอ้รอนได้ ขอให้เตี่ยอยู่ได้คงนะ รอนจ้ารอน